อะค่ะ อ่ะงานแพรวค่ะวันนี้ค่ะมาร่วมพูดคุย
พูดถึงโครงการหน่อยค่ะ
ครับผม แพรทอล์กนะครับผมก็สมทบทุนนะครับช่วยทุนการศึกษาเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับผมแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะอามุกดาค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ดีใจมาก ๆ เลยนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ก็ถ้าทุกคน ถ้าใครมีโอกาสก็อย่าลืมร่วมทำบุญกับ แพรวทอล์ค กันนะคะ
ค่ะมาเป็นคู่เนาะแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเอายินดีกับมุกดาก่อนค่ะรับปริญญา
ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ
เออเป็นไงบ้างคะเออ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีใจจริง
ไปรอบ
ๆ จบมา สอง ปีแล้วค่ะ
อา
แต่ก็ด้วย ด้วยโควิดทำให้เลื่อน เลื่อนออกไปจัดไม่ได้ค่ะ แต่ว่าคือทั้งนี้ทั้งนั้นก็เรียนจบแล้ว
อืม
ทำงานได้เต็มที่แล้วค่ะ
อ่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเป็นอย่างงี้ไงไปนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะ
ตอนนั้นเหนื่อยมากค่ะ ตอนนั้นคือแบบวิ่ง
เออ
คือวิ่งไปเรียนเช้ามา มาถ่ายเที่ยง
เออ
แล้วกลับไปเรียนเย็น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาตลอดเกือบ
ค่ะ
สี่ ปี จนจนตอนเนี้ยเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
เราก็ ส รู้สึกโล่งค่ะ ทีนี้เราก็ทำงานได้เต็มที่แล้ว
อืม
ซื้ออะไรให้เป็นของขวัญตัวเองไหมคะหรือว่า
ซื้อค่ะ
อา
อะไร
เป็นอะไรคะ
อะไรอะไรอะไรคะ
รถค่ะ
รถใหม่เหรอ
ใช่ ซื้อรถใหม่ให้ตัวเอง
ค่ะเป็นรถในฝันไหมคะหรือว่าตั้งใจอยู่แล้วอะไรเงี้ย
รถในฝันค่ะ
อืม
อยากได้ตั้งแต่ตอนเด็ก ๆ แล้ว
อาก็เลยเล็งว่าแบบรับปริญญาก็เลยแบบอยากจะซื้อให้ตัวเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่า
ใช่ค่ะ ก็คิดว่า จริง ๆ เป็นคนไม่ค่อยขับรถ แต่ว่าไหน ๆ ก็จบแล้วไม่รู้จะอะไรให้ตัวเอง ก็เลย อะ ซื้อรถแล้วกัน <chuckles>
จริงๆพี่จะบอกเงินดาวให้ไหม
อุ๊ย
อะไรนะ
เอา
ใจเลยพี่
โอ้โ
เงินดาว
ตกใจพี่ตกใจ
ฮ ตายแล้ว
ครับ เดี๋ยวซื้อน้ำมันให้ฮะเดี๋ยวซื้อน้ำมันให้
อาเออมาแพง
มันแพงนะน้ำมันแพงนะ
น้ำมันน้ำมันพืชครับน้ำมันหมู
อ๋อ
รถพังนะ
มีแผนเรียนต่อไหมคะ
เผื่อเอาติดรถไปทำกับข้าว
อา
มี แพลน
มีแผนเรียนต่อไหม
มีค่ะ กำลังคิด ๆ อยู่ว่าอาจ อาจจะเรียนต่อ ป.โท ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ ก็ดูก่อนว่าละครเป็นยังไง ถ้า ถ้าหนักมากก็อาจจะรอเป็นปีหน้าก่อน
มีสนใจสาขาวิชาไหนเป็นพิเศษไหม
มี อยากเรียนบริหารค่ะ กำลังคิดอยู่ อาจ อาจจะเรียนโทบริหาร
ทำไมทำไมถึงรู้สึกว่าอยากบริหารล่ะคะเพราะในเมื่อเราเรียนนิเทศมาก่อนก่อน
คือจริง ๆ ในอนาคต คือมี มี สอง ทางที่เราอยากจะลองทำ คือ หนึ่ง คือเป็นเบื้องหลังไปเลย อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะทำธุรกิจกับตัวเอง
อืม
ให้ตัวเองนี่แหละค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากไปเรียนเพื่อที่
อืม
ส เอามาปรับใช้ในการทำงานของตัวเราเองด้วย
อืม
เข้มก็ไปยินดีเนาะมัน
เอาอะไรไป
หอบ
ครับ
ให้น้อง
ดอกไม้ไปยินดีด้วย
ก็ก็เป็นช่อดอกไม้ครับผมส่วนของขวัญก็เดี๋ยวหาให้ครับผม
ค่ะ อา
แสดงว่าจะมีตามหลัง
อะไรอะอะไรเอ่ย
จะอยากได้อะไรบอกไปเลยลูก
เออบอกตรงนี้ไปมันหลักฐานมันอยู่ในยูทูบ
เออบอกไปเลย request หน่อย เนี่ยเนี่ย
แบบพูดลอยๆพ่องๆอ่ะ
พูดตรงๆไปเลยพี่จำได้
กระเป๋า
ไปไกลเลย
อยากได้รถอีกคันหรือเปล่า
โอ้โฮ
อยากได้กระเป๋า อยากได้กระเป๋า
ของเจ้าห้างนี้ซื้อซื้อได้
กระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
เออ
อา
เอาช็อปไหนเลือกเลยเนี่ย
อยากได้กระเป๋า
เออแบรนด์ไหนดีนะ
Chanel Chanel มี
ใช่ไหม
ได้
เออเฮ้ย
อาแต่มันจะ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เออทำไมเสียงมันระทวยขนาดนั้นนะคะ
นี่มีสักขีพยานแล้วนะว่าได้
สัญญาแล้วนะ กลางสื่อเลยนะเนี่ย
ได้ครับ
เออ
อ่ะพี่ก็ถามเรื่อง feedback ละครหน่อยแค่ตอนแรกเรตติ้งก็
ปังมาก
อืม
ครับ feedback ละครก็ดีมากๆนะครับผมในทั้งในแบบว่า Trend Twitter ในอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ยังคอยช่วยกัน support กันดีมากๆนะครับผมถือว่าเป็นเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราต่อไปครับผม
ค่ะ อืม
อันนี้คือเล่นเป็นตัวเองเหรอคะหรือว่า
อา <chuckles>
ไม่ไม่เขาบอกมา
ครับ
เขา
อา
ใครๆก็บอกว่าเป็นตัวเองครับ
บอกว่า
อา
แต่กว่าจะเป็นอย่างนี้ได้ผมต้องเรียนมาสิบเจ็ดปีเลยนะพี่
อ
โอ้ทั้งชีวิต
ต้องไปอยู่
า
เลยนะ <chuckles>
ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่ภาคอีสานใช่ครับ
อ้าวทำไมอยู่ดีดราม่างงอ่ะ
เพื่อที่จะเพื่อเล่นละครเรื่องนี้เลยครับ
ละครเป็น comedy นะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
มันมันใกล้ตัวครับมันด้วยความความทะเล้น
อืม
ของตัวเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันค่อนข้างที่จะปรับได้ง่ายครับปรับได้ง่ายแต่จริงๆก็ไกลตัวอยู่เหมือนกัน
โอ้
ค่ะ
เพราะพี่
พอเถอะคำนี้
ฮะ
<chuckles> ไม่ไกล
ไม่ไกลเหรอ
ไม่ไกลมาก
<chuckles>
ตรงไหนที่ว่าเหมือนตรงไหนที่ว่ารู้สึกว่าเหมือนเหมือนพี่เข้มทุกอย่างตรงไหน
อ่า
ครับให้เอาปากกามาวงเลยฮะ
ที่มุกดาคิดอ่ะ
อา
คือเวลาที่เขาเล่นอะไรสนุก ๆ ตลก ๆ เล่นมุกค่ะ จริง ๆ เขาก็เป็นคน เข้มเป็นคนทะเล้น แต่ว่าอีกมุมหนึ่งในชีวิตจริงเขา เขาจะค่อนข้างเงียบด้วยค่ะ
อา
เขาก็เลยพยายามขัดตลอดว่า เขาไม่ใช่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
อ่าแค่แค่บางมุมครับแค่บางมุมแค่บางมุมมันด้วยละครมันสนุกด้วยครับแล้วมันมันด้วยพี่เพชรด้วยองค์ประกอบต่างๆที่มันมันมีของเล่นให้เราได้เล่นด้วยครับในในฉากอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยปล่อยได้สุดทุกฉากครับ
อืม ค่ะ อืม
ปล่อยได้สุดทุกฉาก
เหมือนแฟนๆก็รอการกลับมาของคู่เราด้วย
แบบ comeback คู่จิ้นอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ค่ะ แฟน ๆ แฟน ๆ ก็รอการกลับมา พอละคร on ก็อย่างที่เห็นค่ะ ทุก ๆ คนก็ส่งความคิดถึงมา ไม่ว่าจะเป็นใน Twitter รวมถึงเรตติงทุก ๆ อย่าง ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะที่รอแล้วก็ติดตามกันมาตลอดค่ะ
จริงๆมันกดดันไหมก่อนที่มันจะ
นอกจากรอ
on ว่าคู่เรากลับมามันจะประสบความสำเร็จเหมือนเดิมไหมเพราะมันเหมือนแบกความคาดหวังไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆมีแต่ความตื่นเต้นอยากจะดูพร้อมๆกับทุกคนนั่นแหละครับผมก็ด้วยด้วยผลงานทุกชิ้นที่เราได้ทำเราค่อนข้างที่จะใส่ใจมากๆแล้วก็ลงรายละเอียดกับตัวละครของเราเนี่ยเยอะมากๆอยู่แล้วเราก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าละครเรา on ก็น่าจะมีคนที่ชอบเพราะมันด้วยละครที่มันมันเบาสมองมากๆด้วยครับมันเป็นละคร comedy ที่ทุกคนแบบสามารถดูได้อะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องของกระแสเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูครับก็ต้องลุ้นแฟนๆแล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนก็รอให้กำลังใจเราเหมือนเดิมครับ
อา อืม
อืมก็เห็นว่าก่อนละคร on ก็เดินสายไปรำบวงสรวงกันแบบเต็มที่มาก
ครับทำบุญครับทำบุญค่อนข้างหนักครับมีช่วงจังหวะที่ว่างตรงกันพอดีก็เลยได้ไปทำบุญร่วมกันค่อนข้างบ่อยครับ
อืม
เออ
นาคานาคี
แปลว่าแปลว่าจริงๆต้องคาดหวังว่าแบบละครเรื่องนี้คือแบบจะต้องดังอะไรอย่างเงี้ย บวงสรวงขนาดนี้ละ
เอ่อ อ๋อ อันนั้นเราไปสร้างพระกันค่ะ <chuckles> ไม่
เออ
ไม่ ไม่ เราก็มีขอพรปกติค่ะ
มีขอมะมีขอมะ
แต่ว่าไม่ คือเรา เรา สอง คนทำ ทำงานเต็มที่ค่ะ ถามว่าเราคาดหวังไหม เราแค่คาดหวังให้ทุก ๆ คนมีความสุข ให้งานออกมาดีค่ะ เราก็อยากให้
แล้วเราทั้งเราทั้งคู่สายมูมะ
อืม
หนูเหรอคะ?
นอกจากแม่เราที่มูแล้วแม่เราแม่หนิงมูแล้วเรา
แต่โมแต่โม
อ๋อ
มูไหม
ถ้านางใส่มูอย่างงี้
อืม แม่หนิงมูคนเดียวก็โดนเราหมดทุกคนค่ะเพราะว่าเราต้องไปไหว้พร้อมกัน
เออ
<chuckles>
ค่ะล่าสุดแม่หนิงไปมีแบบรำแบบแบบ
อืม
อ่า
แปลกๆด้วยอะไรเงี้ยโอ้
แม่ขอเรื่องอะไรไว้ก็ไม่รู้ค่ะ ทุกวันนี้หนูก็ยังไม่รู้
ครับ
บอกแค่ว่า "แก้บนไปพร้อมกันนะลูก" <chuckles>
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ใช่ครับมารู้วันที่จะไปแล้วครับ
ก็คือ อ๋อ
เออ
จริงๆพอไปอยู่ตรงนั้นเรามีบนอะไรไหมหรือว่าขอให้สองหลักเรตติ้งสองหลัก
ผมก็ต้องไป จริงๆ ส่วนใหญ่จะขอในเรื่องของสุขภาพทั้งตัวเราเอง แล้วก็ขอในสุขภาพครอบครัวทั้งหมดครับผม เพราะด้วยสถานการณ์แบบนี้ ถ้าเกิดว่าสุขภาพไม่ดี เราก็ไม่รู้จะเอาแรงที่ไหนไปทำงานนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานเนี่ย ก็ขอ ขอให้ทุกคนชื่นชอบในผลงานของเราทุก ๆ ผลงานครับ
ใช่ค่ะ ของมุกก็ขอไม่ ไม่ต่างจากเข้มเท่าไรค่ะ ก็ขอให้การงานราบรื่น มีงานมาตลอด แต่ว่าไม่ ไม่ได้ถึงเป็นการบน แค่แบบขอพรสบาย ๆ ค่ะ
อย่าง อย่างไปถ้ำนาคาล่าสุดเหมือนกัน อา ช่วงนาคา นาคี ช่วงนี้ก็มี drama ต่าง
นี่คำว่า วี ไอพี
ๆวี ไอ พ
อะไรอย่างงี้น่ะของเรา
ี คนบันเทิง อืม
ครับ
งั้นหนูจองนานมากเลยนะกว่าจะได้ไป
เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนไป
จริง ๆ เรา โผ เอ่อ กลุ่ม group เราเนี่ยค่อนข้างที่จะทำตามระบบ ทำตามกฎทุกอย่างนะครับผม จองก็ต้องจองตาม ตามระบบของเขาทุกอย่าง เวลาจะไปเราก็จองล่วงหน้าไว้เป็นเดือนเหมือนกัน ก่อนที่จะได้ไป อะไรอย่างเงี้ย เวลาไปเราก็ค่อนข้างจะไปให้ตัวเล็กมากที่สุด
อืม
ไม่ค่อยที่จะรู้สึกว่า ไม่อยากให้เป็นอย่างที่เขาว่ากันเป็น วี ไอ พี เป็นอะไรอย่างงั้นไป เราขอเดินสะดวก เดิน เดินสบาย ทำ ทำตามในจุดที่เขามีกฎมีกติกา ทำตามกติกาเขาครับ
อืม
ก็ทำตามกฎหมดเลยเนาะ
เหมือนกันค่ะไปกับเขา
มุกดาล่ะคะ
ครับ
<chuckles> เขาจองให้
อา
อ่าล่าสุดเห็นบอกว่าเข้มเขาเอ่อเปลี่ยนคู่จิ้นแล้ว ยูโรกับ
ไปจิ้นยูโรเหรอครับ
เอ่อยูโรกับพี่เบนกับเบน
จริง ๆ มันด้วย ด้วยความที่ผู้จัดการเดียวกัน เราสนิทกันมาก ๆ แล้วมัน มันเล่นด้วยยูโรอะครับ ด้วยยูโรมันก็เป็นเด็กทะเล้นอยู่แล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะชอบเล่น ชอบแกล้ง ชอบหอม อะไรอย่างเงี้ยครับ คนก็จะมาจับจิ้นกัน
อืม
ค่ะ
แล้วเราชอบไหมคะ
โอ๊ยหมายถึงอะไร
ฮะ หมายว่าแบบชอบถูกหอมอะไรอย่าง
ดูหน้าอ่ะดู
อ๋อ
เงี้ย
เออ
จริง ๆ อะมันด้วยพวกเราเนี่ยเป็น เป็นเด็กขี้อ้อนกันอยู่แล้ว
เออ
เป็นเด็กขี้อ้อนกันอยู่แล้ว
เออ
ก็ชอบ ชอบหอม หอมมาก็หอมกลับ
อา
เราไม่โกงอยู่แล้ว
ไม่โกง
เขาเขินไหมเขาเขินไหม
เพราะเราหอมผู้หญิงไม่ได้เดี๋ยวเขาตบเอา
เออ
นะครับ ก็หอมผู้ชายได้ก็หอมครับ
อ่ะแล้วพอผู้ชายหอมแล้วเราเขาเขินไหม
อา
ม มันเป็น ฟีล แบบสนุกครับผม สนุกแล้วยูโรเวลามันเล่นอะ
อืม
มันก็จะเล่นแบบ
จริงจังนะ
สนุกสนานของมัน มันชอบให้คนด่าครับ
เออ
อืม
เอ๊ะหรือว่าเข้มเป็นสามีชั่วคืนของยูโรคะ
อุ้ย
อุ๊ย
โปรโมทละครไง
<chuckles>
ไม่ ช ไม่ เป็นไม่ได้หรอกครับ ปวดหัวครับ ปวดหัวครับ
เออ
เออมึงถามถามคู่จิ้นเราไหมว่าเขาโอเคไหมเออถ้าเรา
ของนก
เออ
จะไปจิ้นกับผู้ชายอ่ะ
ให้ให้นางจิ้นไหม
ถ้าเขาอยากไปทางนั้นก็ให้เขาไปค่ะ
เออ
อา
<chuckles>
ไม่รั้งเสียหน่อยเหรอ
เออ
โอเคกลับมา
เออ
เออ
กลับมานะ อย่าเพิ่งไป
เออ
อ
<chuckles>
อ่ะสุดท้ายแล้วเรารู้สึกไงว่าพอคู่เรากลับมาเรตติ้งมันก็ปังการันตีว่าคู่เราก็ยังอยู่ในกระแสเราเรามันโล่งใจมาหรือว่ามันเออสบายใจแล้วว่า
า
มันคือจริง ๆ อะเราก็อยู่ด้วยกันมาค่อนข้างนานมาก ๆ ความต่อ ต่อเนื่องเนี่ยก็มีมาตลอดทั้งในช่วงที่ละครโซ่เวรีจบ เราก็จะมีช่วงที่ละครของเราไปออนต่างประเทศ เราก็ยังมีได้มาเจอกัน ได้มาอยู่ใน Social อยู่ตลอดเวลา ได้เจอกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วแฟนคลับเราก็ไม่เคยที่จะหายไปไหน ก็โตมากับเรา ก็อยู่กับเราตลอด อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกบ้านนะครับผมที่คอยซัปพอร์ตกันแบบนี้ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนะครับผม แล้วก็อยากจะให้ทุกคนคอยอยู่เคียงข้างพวกเราแบบนี้ไปนาน ๆ ครับ
อืม
โอ้โฮเอาไปหมดเลยเนาะ
อา
อ้าว พูด พูดไปหมดแล้วเหรอ?
เออ ไม่เหลือเลย
อา
ค่ะ ก็อย่าง อย่างที่เข้มบอกค่ะ ก็แฟน ๆ ของเราทั้ง สอง คนก็ยังเหนียวแน่นอยู่ตลอด ไม่ว่าผลงานเราจะออกมาเท่าไร แฟน ๆ ก็ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด ก็ขอบคุณแฟน ๆ ทุก ๆ คน ทุก ๆ บ้านมาก ๆ เลยนะคะ ก็ขอให้ทุก ๆ คนติดตามเราทั้ง สอง คนแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ก็ยังมีลุ้นให้เป็นคู่จริงอยู่นะคะ
ค่ะ
มันยังกดดันอ
อา
<chuckles>
ยู่ไหมกับคำถามเนี่ย
มีไหมหรือว่าชิลแล้ว
เออ
ชินแล้วครับ <chuckles>
ชินแล้วใช่
ตั้งแต่โควิดตั้งแต่โควิดจะจางแล้วเนี่ย
ทั้งชินและชิลครับผมมันด้วย มันด้วยพอเราอยู่ด้วยกันมาก ๆ เนี่ย มัน มันค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกที่ว่ามัน มุกดาก็เป็น buddy ที่ดีต่อเราเป็น
อืม
เป็นเพื่อน เป็นคนทำงานด้วยแล้วมีความสุข แล้วมี มีความเข้าใจกันได้ดีมาก ๆ ครับผม
อืม
มันก็เป็นแบบนี้มัน มันก็ดีครับ เป็นดีอยู่แล้วครับ
อืม
มีโอกาสไหมคะสักนิดนึง
หือ
<laughs> มีโอกาสที่จะเป็น
มีโอกาสเหรอ?
ผีผลักอย่างนี้
คู่จริง
ผีผลัก <chuckles>
ผีผลักเหรอคะ
ผีผลัก
ตอนนี้ผียังไม่ผลักค่ะ <laughs> ค่ะ
อา
เออ
ก็เป็นเพื่อนกันค่ะ ตอนนี้คือเข้มกับมุกก็เราร่วมงานกันแบบเนี้ยสบายใจค่ะ
ครับ
เรามีอะไรเราคุยกันได้ตลอด เราปรึกษากันได้ตลอด ไม่ว่า
อืม
เราจะเล่นหรือเราจะทำอะไรกันเราชิลกันมาก เพราะว่าแบบเราค่อนข้างรู้นิสัยกันแบบประมาณหนึ่งเลย
ครับ
อืม
อ่ะเข้มค่ะนิดนึงค่ะแบบว่าเหมือนเราเหมือนล็อตที่ใกล้จะหมดสัญญากับช่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอเค
ครับ
ต่อไหม ต่อไหมคะหรือว่ายังไง
ต่อเรียบร้อยครับผม ต่อแล้วครับ ต่อแล้วครับ
ต่ออีกกี่ปี
อยู่ครับ
ปี
อะไรนะครับ?
ต่อกี่ปี
กี่ปีนะ
ก็ ประมาณหนึ่งครับ <chuckles> ครับผม
ยี่สิบ ปีเหรอ ยี่สิบ ปีเลยเหรอ?
ฮะ ประมาณ ก็อยู่ตามมุกอะครับ
เอาเลิกลากกันทั้งคู่เลยเอา
อยู่ครับ ต่อแล้วครับ ต่อแล้วครับ ก็ก็
คือมุกก็ต่อแล้ว
ครับ
ต่อแล้วค่ะ <chuckles> ต่อ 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 ของมุกต่อก่อนเข้มค่ะ เพราะว่าสัญญาของมุกหมดก่อนเข้ม ใช่
อ่าขอบคุณค่ะมา
ขอบคุณค่ะ